โอ้โห ไม่มีโปรฟุย เอ่อกดติดตามไม่รู้ กดติดตามไม่รู้ ไม่มีอะไรให้ผลเลยอ่ะ คือไม่อยากตอบบอกบอกให้เลย เสี่ยงมากเลยอ่ะ คนเป็นมดมาถามคนไม่ใช่มดนึกออกไหมครับปนิคุชไอเราไม่ใช่มด คนที่มีหน้าที่ดูแลชีวิตดันมาถามคนไม่ใช่มด เอาละไม่เป็นไร ผมก็ต้องอ้างถึงสารบริสุทธิ์เป็นสารตั้งต้นของกลุ่มของอวารอนแอลมี่ว่าใดๆก็ตามมันจะถ่ายเทซึ่งกันและกันอยู่แล้ว เช่น น้ำเยอะไปหาน้ำน้อย น้ำน้อยจะได้รับน้ำเยอะ นึกออกไหมครับมันถ่ายเท นั่นหมายความว่า อาชีพนะครับของมดกับผู้ช่วยมดเนี่ยนะครับ ค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงที่จะต้องถ่ายเทไอ้พลังงุยตัวนี้ ไอ้พลังงุยตัวนี้แหละ เรามีมากกว่า เพราะเราสบายตัวมากกว่า คนสบายตัวน้อยกว่า เราไปปฏิสัมพันธ์มันก็ซึมซับและถ่ายเท และมันเป็นอาชีพและหรือเป็นหน้าที่หน้าที่ในเชิงของอาชีพ และต้องดูแลชีวิตนึกออกไหมครับ เมื่อดูแลชีวิตง่ายๆเลยครับ วิทเยยังไม่สามารถไปร่วงรู้ได้ว่ากำเนิดชีวิตคืออะไรกำเนิดโลกใบนี้คืออะไรกำเนิดสรรพสิ่งได้อย่างไร ก็เลยโอกาสที่จะเพี้ยนพล้ำมีถึง เก้าสิบเก้า ปูเซงหลังทศนิยมอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรครับ มาถามหาคนไม่ใช่มด แล้วบอกว่ากำลังจุยพลังงุนจะยังไงต่อ ผมบอกได้เลยเชื่อนมีทางเดียว หาคอรสอนตะตุ้นแจวหอนออกไปด้านนอกเจื้อน หาที่ปลอดโปร่งโล่งสบุย สนามยุ่ย มีตุ้งมุ้ย มีอะไรครับไอตัวคาเฟอีนอ่ะ สักหน่อยสักแก้วอย่าใส่น้ำตุง ซอสไปก่อนหนึ่งเฮือก ให้มันเข้าตัวนะ น้ำเอาอุ่นๆนะเจื้อน เสร็จปุ๊บดิชโดด ดิชโดดนะครับ เอาฝานมึนเนี่ยฝานมึนเนี่ยฝานมึนนะครับ แตะพื้นพื้นล่น โลกะลาเนี่ยนะครับ แล้วย่อหอคอ หอคอเนี่ยเจื้อนขอโทษ ย่อหอคอลงช้าๆ แล้วก็ดิชนะครับดิชไปแล้วใช่ไหมครับดิชแล้วก็ดัช ดิชโดดช้าช้านะเจื้อน ประคองตัวให้ปล่องพลี พอดิชดงมันจะได้ไม่เกินแบบว่าประมาณหกครั้งเนี่ย เพื่อนจะเริ่ม ล้าหน้าขัน ตัวนี่มันจะเริ่มโยนแล้ว เสร็จปุ๊บเพื่อนได้เท่ากับเท่าไหร่เอาเท่านั้น ไม่ต้องฝืนนึกออกไหมครับ เมื่อปริมาณปูเซงของภายนุยมีความเหนือนเมื่อนล้านที่เกินกว่าหกสิบเพื่อนดูเลยเพื่อนจะเลยหกสิบไปเท่าไหร่เพราะเราได้หกสิบเป็นต้องทุงหกสิบเป็นต้องทุงเหนือนเมื่อล้านมาแล้วเสร็จปุ๊บถ้าเพื่อนไม่เกินล้างเหนือนเมื่อล้างไปเกินร้อยปูเซงเพื่อนเอาเก้าอี้มานั่ง แล้วเพื่อนหายจุยผ่านพอช หายจุยผ่านพอชแต่ถ้าไม่นั่งเพื่อนยืน และก็ให้เต็มซวงให้ได้เพื่อนย่อขยุย นะครับหลังจากนั้นเพื่อนจะได้คังตอกเองสังหลักกลางที่จะถ่ายเทพลังงุยออกจากตัวเราเข้าสู่โลกละใบนี้ ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องประดิษฐ์น้ำพันทั้งทางตัวและทางอ้อนมันเป็น